สวัสดีค่ะเกรซนะคะวันนี้เราอยู่กันที่ CHULATUTOR กับติวเตอร์พี่สายอีกเช่นเคยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเกรซสวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับอ่ะเรามาพูดถึงช่วงนี้ใกล้สอบละ
ค่ะ
น้องๆก็อยากจะเข้าแบบมหาลัยนั้นมหาลัยนี้แบบหลักสูตรมากมายมันมีเยอะไปหมดเลยนะคะก็มีหลายมหาลัยที่แบบว่าเป็นมหาลัยที่แบบน้องๆอยากจะเข้าอะไรอย่างนี้อย่างเช่นแบบพวกจุฬาเกษตรศาสตร์มหิดลอะไรอย่างนี้วันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงอีกหลักสูตรหนึ่งที่น้องๆอาจจะสนใจก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ
MUIC หรือว่ามหิดลอินเตอร์นะคะค่ะรบกวนพี่แซนแนะนำหน่อยค่ะว่ามหิดลอินเตอร์หรือว่า
ค่ะ
MUIC เนี่ยคืออะไรคะ
คือเราก็จะเรียกกันด้วยความเคยชินเนาะ MUIC หรือว่ามหิดลอินเตอร์จริงๆอะค่ะเขาย่อมาจากมหิดล University International College ค่ะอ่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นระบบการเรียนการสอนแบบนานาชาติ จริงๆ ถ้าน้องเกรซเข้าไป น้องเกรซจะรู้สึกถึงความเป็นอินเตอร์มากเลย เพราะว่าเพื่อนร่วมคณะก็คือต่างชาติเยอะอาจารย์ก็มาจากต่างประเทศเยอะค่ะ
อืม
คือได้ feel แบบอินเตอร์เลยแหละค่ะ
ค่ะแล้วด้วยความที่มันเป็นหลักสูตรนานาชาตินี้พวกสาขาเขาเปิดแบบมีสอนเยอะไหมอะคะแบบเปิดสาขาอะไรบ้างอะคะ
เยอะเยอะมากๆค่ะ มีโอ้โหเรียกว่าหลากหลายอ่ะจะวิทย์จะศิลป์มาได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกบริหารธุรกิจ จะมีเศรษฐศาสตร์ก็ได้ การตลาดก็ได้นะคะ นิเทศศิลป์ การสื่อสารต่างๆ วิทยาศาสตร์นะคะ หรือว่าจะมีพวกที่หลักสูตรที่เรา co กับต่างประเทศก็มีค่ะ คือเรียกว่าหลากหลาย
ค่ะ
ค่ะ ไม่ว่าจะชอบประมาณไหนเนี่ย เข้ามาที่นี่เนี่ยมีให้เลือก
ก็คือค่อนข้างครอบคลุมเลยนะคะสำหรับน้องๆที่สนใจก็
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะ
แล้วไอ้ MUIC เนี่ยมหิดลอินเตอร์ด้วยความที่ชื่อมันเป็นอินเตอร์เนาะสอบเข้ายากไหมคะ
ค่ะ เออจะบอกไงดีอะเราเราไม่ไปมองอินเตอร์ไม่อินเตอร์ดีกว่า เรามองว่าทั่วไปอะมันต้องมีความยากอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเขาก็ต้องอยากจะคัดเด็กที่เข้าไปเรียนกับเขาใช่ไหมคะ แต่พี่จะบอกเลยว่ามันไม่ยากเกินความสามารถ
อืม
คือตราบใดที่เราเตรียมตัวดีอะค่ะ มันไม่ยาก
ค่ะ
ทำได้แน่นอน
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าน้องๆที่สนใจอยากจะเข้ามหิดลอินเตอร์นี่ต้องใช้คะแนนอะไรต้องแบบต้องเตรียมตัวสอบตัวไหนอะไรยังไงบ้างเพื่อใช้คะแนนไปยื่นนะคะ
ค่ะ คือเวลาที่สอบนะคะของมหิดลอินเตอร์เนี่ยเราจะแยกเป็นพูดงี้ก่อนว่าเป็นสองรอบ จะมีรอบที่เป็น fast track นะคะ แล้วก็รอบที่เป็น regular fast track เนี่ยค่ะข้อดีของเขาอะคือไม่ต้องสอบข้อเขียน ยื่นคะแนนเลยแล้วก็สอบสัมภาษณ์ แต่ถ้าเป็น regular ค่ะจะสอบทั้งข้อเขียนแล้วก็สอบทั้งสัมภาษณ์ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วลองถามเล่นๆดีกว่าว่าถ้าเกิดทุกคนถ้าเกิดว่าไปสอบเนี้ยสอบติดทุกคนไหมแบบจะมีติดทุกคนไหม
เป็นไปไม่ได้ <laughs> คือเหมือนทุกที่อะใช่ไหมน้องเกรซเราสอบมันก็มีตกมีผ่านอะเนาะเป็นธรรมชาติ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะติดทุกคนตามสถิติมันก็ต้องมีแบบไม่ติดบ้างอะไรอย่างนี้อืม
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นหนึ่งในคนที่ไม่ติดอะถ้าเกิดว่าแบบสอบไม่ติดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ทำไมคิดอย่างนั้นล่ะ
ถ้าเกิดว่าเราสอบไม่ติดขึ้นมาอะไรอย่างนี้ทำยังไงดีคะ
คือต้องบอกก่อนค่ะว่าการคำว่าไม่ติดเนี่ยมันมีสองแบบนะคะของมหิดลอินเตอร์หรือที่ MUIC เนี่ยไม่ติดคือไม่ติดไปเลยกับไม่ติดแต่ว่าติด pre college คือคะแนนยังโอเคอยู่ก็คือจะเข้าที่ pre college หรือว่าเขาเรียกกันว่า พี ซี นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยพอเราเข้า พี ซี เนี่ยเขาก็จะมีการจ่ายค่าเทอมการเรียนแล้วก็การเช็คชื่อเช็คเปอร์เซ็นต์การเข้าห้องเรียนนะคะก็คือเหมือนเข้าเรียนเลยแหละเช็คตามปกติเลยค่ะแล้วก็เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับเด็กที่ต้องการจะไปเข้าเรียนหลักสูตรของ MUIC อีกทีนะคะก็คือจะติดตรง พี ซี อันนี้ก็ได้นะคะพอจบ พี ซี ปุ๊บเราสามารถที่จะไปต่อ MUIC ได้เลยแต่สำหรับใครเนี่ยที่รู้สึกว่าติด พี ซี แล้วเอ้ยไม่เอาไม่อยากเรียน พี ซี อ่ะก็รอใหม่นะคะรอที่จะสมัครสอบคัดเลือกเข้าไปอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะคือจะไม่ไม่เอา พี ซี ก็ได้ค่ะ
คิดว่าถึงตรงนี้แล้วน่าจะมีน้องหลายคนที่สนใจเนาะเพราะว่ามันเป็นหลักสูตร่ที่แบบน่าสนใจมากเลยแล้ว
ใช ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราสนใจเนี่ยเออเอ MUIC เนี่ยมันเปิดรับสมัครช่วงไหนบ้างคะพี่สาย
บอกเลยว่ามีสามช่วงนะคะมี trimester หนึ่ง สอง สาม trimester หนึ่งเนี่ยค่ะก็จะเริ่มกันตั้งแต่เมษาเลยเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาหรือว่า trimester สองก็จะเป็นในช่วงของเดือนตุลานะคะแล้วก็ trimester สามก็จะเป็นช่วงเดือนมกราค่ะก็จะมีแบ่งไปค่ะ
ค่ะแล้วถ้าสอบแล้วประกาศผลเมื่อไหร่ใช้เวลารอนานไหมคะ
ไม่นานเลยจริงๆเร็วมากเลยนะคือตามหลักแล้วโดยปกตินะคะจะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก วันเร็วมากหลังจากสอบสัมภาษณ์นะหลังสอบสัมภาษณ์
ไม่ถึงอาทิตย์ด้วย
ไม่ถึงใช่แต่ทีนี้คืออันนี้มันก็เป็นเกณฑ์ปกติแหละแต่ว่าสำหรับใครที่จะสอบรอบไหนอะค่ะบางทีเนี่ยทุกครั้งที่เขาออกออกวันรับสมัครมาประกาศมาตารางมาเนี่ยเขาจะมีบอกเราอยู่แล้วว่าเออสอบยื่นเอกสารสอบสัมภาษณ์สอบข้อเขียนแล้วก็วันไหนรู้ผลวันไหนเขาจะบอกตามตารางค่ะทีนี้ก็ต้องไปเช็คกันอีกทีว่าเออเราสมัครรอบนี้เราจะรู้ผลวันไหนประมาณนี้นะคะแต่ว่าคร่าวๆก็คือประมาณ
ค่ะ
สี่ถึงหก วันค่ะไม่นานขนาดนั้น
ก็คือสามารถวางแผนเวลาได้เลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่แล้วอ่ะสมมติเราสอบปุ๊บเราสอบติด
ค่ะ
สอบติดแล้วสอบติด MUIC แล้วเปิดเทอมเมื่อไหร่คะ
เปิดเทอมนะคะก็จะพอเรามีรับสมัครสามรอบเปิดเทอมเขาก็แบ่งเป็นสามรอบเหมือนกัน trimester หนึ่งเนี่ยก็จะไปเปิดกันเดือนกันยานะคะ trimester สองก็จะไปเปิดช่วงมกราแล้วก็ trimester สามจะเป็นช่วงเมษาค่ะ
ค่ะแล้วพอเราติดแล้วเนี่ยหลักสูตรอินเตอร์นี่มันเหมือนแบบมหิดลทั่วไปไหมคะถ้าเกิดเราไปเรียนนี่เราต้องไปเรียนที่ไหนคะ
อ๋อของมหิดลของ MUIC เนี่ยนะคะจะอยู่ที่ศาลายาค่ะตรงพุทธมณฑลสายสี่เคยไปไหม
เคยเคยผ่านอยู่
จริงเหรอ คือจะบอกว่าตรงนั้นอะของกินเยอะแล้วก็แบบแคมปัสเขาก็น่าเรียนมากๆค่ะแล้วก็แบบมีคาเฟ่คาเฟ่ร้านอาหารเยอะมากเยอะมากจริง
ก็คือเดินทางง่ายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ก็แต่จริงๆคือเด็กที่อยู่แถวนั้นนะคะนักเรียนส่วนมากบางทีอาจจะเขาจะอยู่หอเพราะว่ามันสะดวกค่ะบางทีเผื่อรถติดอะไรเงี้ยเนาะเดินทางกันลำบากที่กรุงเทพเนาะก็จะแบบอยู่หอกันค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับน้องๆที่สนใจถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าสอบ MUIC เนี่ยเออพี่ทรายมีแนะนำไหมคะว่าเราติวกันยังไงดีคะดีกว่าแบบการอ่านเองมันอาจจะยากอาจจะเหนื่อยอะไรอย่างนี้เนาะถ้าเกิดว่าเราอยากจะติวนี่พี่ทรายแนะนำไหมคะว่าต้องเราต้องติวยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือพี่อยากจะบอกว่าจริงๆของแต่ละหลักสูตรเขาอาจจะมี requirement ที่ต่างกัน คือเริ่มแรกเลยค่ะ ไปเช็คก่อนเราจะเข้าอะไร MUIC ก็จริงแต่ว่าหลักสูตรไหน แล้วไปหา requirement มาใช่ไหมคะ แล้วก็มาดูว่าต้องสอบอะไร ภาษาอังกฤษหรือว่าอะไรบ้าง มีสอบ เอส เอ ที ด้วยหรือเปล่านะคะ ทีนี้พอเรารู้แล้วเนี่ยค่ะ ก็สามารถเอาข้อมูลเนี่ยมาวางแผนการติวสอบ การเตรียมสอบของเราได้ หรือถ้าใครไม่มั่นใจนะคะ มาปรึกษากันที่ CHULATUTOR ได้เลย เพราะว่าที่นี่เนี่ยจะบอกเลยว่าเราเนี่ยมีสอน cover กันทุกทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าใครอยากสอบ เอส เอ ที IELTS TOEFL Duolingo ก็มีเหมือนกันนะคะ คือที่จะบอกว่าการติวเนี่ยมันช่วยให้เราเนี่ยเตรียมตัวได้ดี แล้วก็เร็วมากขึ้นนะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ ที่จะสมัครสอบเข้า MUIC ก็อยากจะให้มาติวด้วยกันที่ CHULATUTOR ค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะลองสอบถามข้อมูลก่อนก็ add ไลน์มาคุยกันได้ที่ CHULATUTOR ได้เลยนะคะก็จบไปอีกแล้วกับอีกหลักสูตรหนึ่งเนาะสำหรับน้องๆที่แบบอยากจะเข้าเพราะว่ามันมีหลายหลักสูตรมากเลยอะไรอย่างงี้ต่อไปเราจะมาพูดถึงหลักสูตรไหนอีกก็เดี๋ยวติดตามกันนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณพี่สายมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้องเกรซ
ขอบคุณค่ะ